สวัสดีครับทุกท่าน ผมคุณครูจิมมี่นะครับ ครูโยคะอัลต้าครับ คุณครูสอนโยคะ ซึ่งมีงานอดิเรกเป็นการวิ่ง ultra trail และอัลตร้ามาราธอนครับ อย่างที่เกริ่นๆเอาไว้จาก คลิปวิดีโอที่แล้วเนาะที่ผมรีวิวรองเท้า อัลต้าโตริน 5 นะ ว่า ใน เทปเนี้ย ก็จะมาพูดถึงเรื่องการจัดเตรียมอุปกรณ์ที่จะนำไปใช้ ในงานวิ่ง เขาใหญ่ 100K นะครับ Ultra Road Marathon ซึ่ง อันนี้เป็น First Edition แต่ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วเนี่ยเขามี Zero Edition ผมก็ไปเข้าร่วมมาแหละ แต่คราวที่แล้วเนี่ยร่างกายผมอะไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ มันแบบว่า มีอาการเขาเรียกว่า กล้ามเนื้อมันอ่อนล้ามาจากการไปวิ่ง100ไมล์โป่งแยงเทรลนะที่เชียงใหม่ คราวนี้มัน ปีที่แล้วมันใช้เวลา ทิ้งช่วงกันประมาณเดือนหนึ่ง ผมก็คิดว่ามันจะ recovery ได้ทัน ปรากฏว่ามันมีอาการตึง ITB สะสมอยู่ แล้วมันไปมีปัญหาตอนที่วิ่ง 50 กิโลเมตรหลังของเขาใหญ่ซึ่งเป็นถนนวิ่งไม่ไหว ก็เลยต้องเดินไปเรื่อย ก็โชคดีไม่ได้ DNF ก็ประคองตัว หนี cut off เดินเข้าเส้นชัยมาได้ 16 ชั่วโมงกว่าๆ ปีนี้ก็เลยแบบว่ามีการซ้อม พอประมาณ แล้วก็แอบหวังว่ามันน่าจะ ทำได้ดีกว่าปีที่แล้ว นิดหน่อยก็ยังดี น่าจะได้เวลาที่ดีกว่า อันนั้นความหวังเล็กๆน้อยๆ แต่จริงๆถ้าเราวิ่งอัลต้านะ จริงๆไอ้เรื่องเวลาเนี่ยเราอย่าไปซีเรียส ก็คือไปเรื่อยๆ แล้วก็มีความสุขกับการวิ่งไปเรื่อยๆ แล้วก็ให้ทัน cut off คราวนี้ก็มีความสุขแหละ ขอให้ไม่ DNF แล้วไม่บาดเจ็บจากการวิ่งนะ ก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศกับมิตรภาพของเพื่อนๆนักวิ่งด้วยกัน ดูทิวทัศน์ข้างทางอะไรอย่างเงี้ย ดูวิถีชีวิตผู้คน ธรรมชาติเงี้ย happy มีความสุข อันเนี้ย อัลต้า เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันครับ ว่าผมจัดเตรียม อะไรประมาณไหนยังไงบ้าง แต่ว่า ก็จัดเต็มพอสมควรนะ อุปกรณ์ เยอะอย่างไม่น่าเชื่อ ไปดูกันเลยครับ ก็มาดูอุปกรณ์บังคับก่อนนะครับ ที่ทาง สนามเขาใหญ่ร้อยนี่เขาบังคับมาหลักๆก็จะมีโทรศัพท์มือถือ โทรศัพท์มือถือนี่คือก็ จะต้อง ควรจะต้องใช้ซิมการ์ดของ True Move หรือ AIS เพราะว่าที่นั่นจะมีสัญญาณอยู่แค่2ค่ายนี้ ถ้าเป็นค่ายอื่นก็จะไม่มีสัญญาณนะครับโทรศัพท์มือถือนี่มีความจำเป็น เวลาที่แบบว่าเราหลงทางหรือออกนอกเส้นทางอะไรอย่างเงี้ย เราติดต่อสื่อสารได้กรณีฉุกเฉินขอความช่วยเหลืออะไรเนี่ยเราจะได้ใช้ได้ดังนั้นมีความจำเป็นมากๆอุปกรณ์บังคับ 2 ไฟส่องสว่างเวลาที่เราวิ่งกลางคืนครับ Headlamp ผมก็ ใช้ซินวาตัวเนี้ย400 ลูเมนก็วิ่งถนนนี่คือเอาอยู่สบายๆเลยแล้วก็ตัวนี้ใช้ได้ค่อนข้างนานนะครับเราจำเป็นต้องใช้ก็คือ การปล่อยตัวของเขาใหญ่ร้อยเนี่ยถ้าเป็นระยะ100กิโลเมตรเนี่ยอัลตร้ามาราธอน100กิโลเมตรคือปล่อยตัวตอนตี 3ดังนั้นมันยังมืดอยู่ก็มีความจำเป็นที่ต้องใช้ headlamp ไฟส่องสว่างนะครับไปจนถึงประมาณช่วง6โมงเช้า ดังนั้นจะต้องใช้ประมาณ 3-4 ชั่วโมง แล้วก็ควรจะต้องเผื่อแบตเตอรี่เอาไว้2ชุดอย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ย คือผมใช้2รอบเพราะว่า ใน stage สุดท้ายเนี่ยผมวิ่งค่อนข้างช้าก็คือส่วนใหญ่เดินแหละแล้วคราวนี้มันจะมืดเร็ว ถ้าสมมุติว่า stage สุดท้ายเนี่ย หลังจากเราออกไปเข้าสู่ stage สุดท้ายหลังจากบ่าย3ไปแล้วเนี่ยก็คือทางเจ้าหน้าที่เขาจะประกาศให้พก headlamp ไปด้วยแหละเพราะว่าประมาณสัก5โมงกว่าก็จะมืดแหละ จำเป็นต้องใช้ headlamp แล้ววิ่งบริเวณถนนเนี่ยก็จะมีรถบ้างมีอะไรบ้างเราควรจะต้องมีไฟสัญญาณเนี่ยติดเอาไว้ให้รถเขาเห็นเราอะครับพกไฟกระพริบอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีติดตัวไว้ด้วยมันก็ดี มันก็จะช่วยได้ อุปกรณ์ที่3ก็คือนี่ครับ ที่ใส่น้ำภาชนะที่บรรจุน้ำได้อย่างน้อยนะครับ500 cc หรือ500 ml นั่นเอง นะครับผมก็มีเตรียมถุงนิ่มไว้ ถ้าถามผมว่า คือจริงๆเราจะใช้เป็นกระบอกน้ำหรือเป็นอะไรก็ได้แต่ถุงนิ่มมันก็สะดวกอ่ะมันก็สะดวกเวลาที่เราพกติดตัวไปมันก็จะไม่กระแทกไม่บาดกับเรา ประมาณนั้นถามว่าเป้น้ำมีความจำเป็นไหมจริงๆไม่ได้เป็นอุปกรณ์บังคับนะครับไอตัวเป้น้ำหรือกระเป๋าใส่เนี่ยแต่ว่า ผมก็จะต้องเอาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ใส่ไป ใน เป้น้ำไง ผมก็เลยเลือกเป้ของ Nike ใบนี้ซึ่งใบนี้ก็หลายปีแล้วได้มาหลายปีแล้วก็ขนาดมันกระทัดรัดแล้วมีที่ใส่ของค่อนข้างจะเยอะ เนาะมีที่ใส่ของค่อนข้างเยอะเลยนะครับมีช่องซิปต่างๆทางด้านหน้าเนี่ยเราก็ใส่แมสได้นะครับ ใส่นู่นนี่นั่นได้แล้วครั้งนี้ก็จะเป็นการวิ่งครั้งแรกที่ผมจะนำกล้อง GoPro เนี่ยติดตัวไปด้วยดังนั้นอีตรงช่องเนี้ย ก็จะเอาไว้ใส่กล้อง GoPro ใส่แบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยแหละพกติดตัวไป ส่วนด้านหลังเนี่ยมันก็จะใส่อุปกรณ์ต่างๆมีซิปเนี่ยครับมีช่องใส่พวกไอ้สเปรย์ ฉีดนะครับ ป้องกันการปวดกล้ามเนื้อใส่พวก แมสใส่พวกขวดนิ่มใส่เนี่ย headlamp ใส่โทรศัพท์ไปในนี้ให้หมดของใช้ส่วนตัวเนี่ย เงินอะไรอย่างเงี้ย รวมกระทั่งหมวก อะไรอย่างเงี้ย แว่นตากันแดดเราก็ใส่ไปในเนี้ยสะพายมันก็จะกำลังดี ไม่ใหญ่ไม่หนักจนมากเกินไป อันนี้เป็นอุปกรณ์บังคับ ชุดแรกจริงก็มีไฟกระพริบอีกนะ มีไฟกระพริบแป๊บๆๆซึ่งผมจะต้องเตรียมไป พกหนีบตอนที่วิ่งกลางคืนก็จะติดไฟกระพริบสีแดงไว้ด้านหลัง ส่วน headlamp ก็จะคาดไว้ที่ศีรษะแล้วก็ส่องสว่างไปด้านหน้า อันนี้เป็น ชุดแรกอุปกรณ์บังคับ อุปกรณ์ เซตที่2หลังจากอุปกรณ์บังคับ อันนี้จริงๆไม่ได้เป็นอุปกรณ์บังคับของทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับนักวิ่งจริงๆถ้าไม่มีเราจะวิ่งเท้าเปล่าจะใส่รองเท้าแตะก็ได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่คราวนี้มันก็จำเป็นมากอย่างผมเนี่ยมันก็มีความสำคัญมากแหละจากประสบการณ์ในปีที่แล้วปีนี้ผมก็เลยจัดเตรียมไว้เลย คือแถวหน้าที่เห็นเนี่ย3คู่เนี่ยเป็นหลักๆเลยเป็นแน่นอนแผ่น A หลักๆไอแถว2นี่คือแผ่น B นะครับก็คือ stage แรกเนี่ยระยะทางประมาณ22กิโลเมตรจะวิ่งขึ้นผมก็ฝากความหวังไว้กับไอ้เจ้านี่ฮะ Saucony Endorphin Pro นี่คู่นี้ก็คือว่าเน้นเอาคู่ที่เรารู้สึกว่ามัน มั่นใจใส่แล้วรู้สึกว่ากระชับสบายปลายเท้าแล้วมันต้องวิ่งขึ้นเขาตลอด22กิโลเมตร นะครับ พอหลังจากนั้นคิดว่าคือพื้นของ Endorphin Pro เนี่ยมันก็จะไม่ได้นุ่มแต่มันก็จะดีดเด้งส่งดี นะครับช่วงแรกๆเราน่าจะได้อยู่แต่พอใส่ไปแป๊บหนึ่งมันน่าจะรู้สึกกระด้างเท้าขึ้นมานะครับผ่านจาก22กิโลไปแล้วพอเข้ามาถึงโรงเรียนเสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้ตรง Center Station เสร็จปั๊บเนี่ยน่าจะเปลี่ยนพอ stage ที่2กับ stage ที่3เนี่ย ผมก็น่าจะมาใช้เนี่ย Alpha Fly ตัวนี้คือมันเป็น Flyknit แล้วก็ พื้น Zoom X มันนุ่มเด้ง แน่มันน่าจะช่วยรองรับแรงกระแทกได้นุ่มเด้งส่งดีไอ้คู่นี้คุณสมบัติใน stage ที่2ผมเลือกที่จะใช้คู่นี้ คิดว่าจะใช้คู่นี้ยาวๆ stage ที่2กับ stage ที่3แล้วถ้ามันไม่มีอะไรผิดพลาดนะฮะแต่ถ้าสมมุติว่า stage ที่2ไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว stage ที่3รู้สึกว่าไม่ไหวล้าระบมขา อาจจะปรับมาใช้เป็นนี่ฮะ Invincible ซึ่งพื้นเป็น Zoom X เหมือนกันแต่ก็จะนุ่มสบายเท้าเพราะว่าไม่ได้มีแผ่นคาร์บอน ซึ่งไอตัวเนี้ยมันมีแผ่นคาร์บอนมันก็จะไหลไปได้นะมันก็จะช่วยส่งไปได้ดีขึ้นซึ่งใน stage ที่2กับ stage ที่3เนี่ยมันจะเป็นแบบขึ้นลงขึ้นลง stage ที่2จะระยะทางประมาณ30กิโลเมตร แล้วพอ stage ที่ 3 จะ 22 กิโลเมตร รวมกันแล้วก็ประมาณ 50 กว่า ก็ฝากความหวังไว้ตัวนี้เป็นตัวหลักที่จะใส่ประมาณ 50 52 กิโล โดยประมาณ นะครับ ส่วน stage สุดท้าย stage ที่ 4 เนี่ยกะว่าคือเอาแบบสบายๆเท้า เพราะว่าเป็นผ้า Flyknit ไง แล้วก็พื้น Zoom X ตัวนี้ผมชอบพื้น Zoom X คือมันนุ่มสบาย ในกรณีนี้นะ แต่ถ้าสมมุติว่ามันผิดแผนเกิดแบบ ปลายเท้าแบบโอ้โหบีบไม่ไหวระบมเท้ามีปัญหามากมายนี่ แถว 2 เรามีอัลต้าโตลินซึ่ง ก็จะนุ่มแล้วก็ปลายเท้ากว้างสบายเท้ามาก แต่ต้องเตรียมถุงเท้าพิเศษไปที่สูงคุมข้อเท้าขึ้นมา แต่ถ้าเอาไม่อยู่หรือไม่ไหวจริงๆ ถ้าดูสถานการณ์แล้วโอ้ไม่ไหวจริงๆเนี่ย อาจจะต้องมาใส่รองเท้าแตะแบบเปิดปลายเท้า ซึ่งอันเนี้ยผมใช้มาแล้วเป็นUnder Armour เป็นพื้น Fat Tri ก็คือเป็นยางแบบนุ่มสบายนะครับ เป็นยางแบบที่นุ่มสบาย จริงๆพื้นเนี่ยเป็นพื้น trail ของมิชลินเลย แต่ว่านุ่มนุ่มเด้งสบายเท้า เปิดปลายเท้า เป็นลักษณะเหมือน แซนดอน อันนี้เป็น ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเตรียมไว้ 5 คู่จากประสบการณ์นะ คือ เตรียมไว้ก่อนเยอะเหลือดีกว่าขาด ถ้าเราเอาไปคู่เดียวหรือ 2 คู่บางทีอาวุธอาจจะไม่เพียงพอ อันนี้จากประสบการณ์นะ เหลือดีกว่าขาดในทัศนะของผม เตรียมไปเลย 5 คู่ ให้มันรู้ไป เซตที่ 3 เซตนี้เป็นเสื้อผ้าสำหรับใส่วิ่ง ก็หลักๆก็จะมีเสื้อทีม เสือเพ่นนี่ Nike Dri-FIT ระบายเหงื่อดี ก็เตรียมแบบมีแขนไป 3 สี 3 ตัวเลย แล้วก็ใส่สลับนี่เสื้อผ้าเนื้อดี Pocari Sweat ของ Six Pack นะครับ กางเกงเตรียมไป 3 ตัว มี Nike Dri-FIT 1 ตัว มี T8 ไต้ฝุ่น 1 ตัว อันนี้ส่วนใหญ่ใส่วิ่งเทรลนะครับดี แล้วก็มีของ Six Pack อีก 1 ตัวนะครับ ส่วนกางเกงชั้นในที่เลือกไปเนี่ยที่มัน ลดการ เสียดสีเป็นกางเกงแบบ เลกกิ้งชั้นในที่เอาไว้ใส่วิ่งโดยเฉพาะ ก็หลังจากที่ใส่มาหลายยี่ห้อหลายรุ่นก็ตกลงใจว่า เลือกคาเลนจิ ของ Decathlon เพราะว่า หนึ่งเลยก็คือไม่ได้เฉพาะเรื่องของราคานะฮะราคาที่แบบว่าที่ใช้มาหลายๆยี่ห้อ แต่รู้สึกว่ายี่ห้อนี้ จะถูกจริตกับผมที่สุดคือเอวค่อนข้างจะกระชับ แล้วก็ช่วยลดอาการเสียดสีอาการบาด ภายในร่มผ้าของผมเนี่ย ได้ดีสุดลดอาการไข่เบียดได้ดีสุดก็เลยต้องเลือกอันนี้ ตกลงใจก็มีเตรียมไว้นะครับถุงเท้าจริงๆก็มีอีกแต่มันซักอยู่ยังไม่แห้ง ก็มีอีกส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็นถุงเท้า5นิ้ว ถุงเท้า5นิ้ว นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์กันความร้อน ผมก็เตรียมไปประมาณหนึ่งพอสมควรอันดับแรกเลยหมวกผมใช้หมวกเต่าบินของ Six Pack หลังจากที่ซ้อมมาแล้วใช้หมวกแก๊ปหมวกอะไรมาก็ตามแต่อันนี้เจ๋งสุด work สุดคือเป็นหมวกเหมือนหมวก ซามูไร ปีกกว้างแต่ว่าปรับปีกได้แล้วก็ กันแดดได้ดีแล้วก็รับลมได้ดีเวลาถ้ามีลมผ่านมาเนี่ย ลมเข้ามาใต้ปีกเราจะรู้สึกเย็นสบายศีรษะไม่ร้อน แล้วก็กันแดดได้ทั้งศีรษะทั้งคออันนี้ดี work มากเลยของ Six Pack หมวกเต่าบินนะครับแว่นตาเตรียมไป2อันคืออันนึงเป็นแว่นสายตาที่แบบว่ามันปรับแสงได้กรองแสงได้คือถ้าออกแดดปั๊บก็จะปรับเป็น กันแดดในตัวนะครับเอาไว้ใช้ตอนแบบว่า ช่วงแบบ เช้าโทษทีเช้ามืดใกล้จะเช้าเนี่ยไอตัวนี้โอเค หรือว่าตอนเย็นใกล้ค่ำไอตัวนี้โอเคนะครับเพราะเราต้องใช้สายตา แต่ถ้าตอนกลางวันแดดจ้าๆนี่ก็เลยต้องเป็นตัวนี้เลยกันแดด polarize โดยเฉพาะเลยตัดแสงกันแดดจ้าซึ่ง2อันเนี้ยมันคือเป็นเลนส์ที่แบบว่าสั่งทำพิเศษเป็นเลนส์สายตาเฉพาะของผมอะ่ะคือเป็น เลนส์สายตาสั้นพูดก็พูดเถอะถ้าคนอื่นมาใส่ก็จะมึนศีรษะปวดหัวหน่อยแต่ว่าอันเนี้ยเลนส์ก็จะพอดีกับผม พอดีเป๊ะนะครับส่วนนี้เป็นเสื้อกัน UV ของทาง Six Pack อีกอันนี้เพิ่งสั่งมาเลยเพิ่งได้มาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว นะครับเสื้อแขนยาวกัน UV ช่วง stage ที่3ผมคิดว่า น่าจะต้องใส่ตัวนี้ ในการออกไปวิ่งเพราะจากประสบการณ์ปีที่แล้วแดดช่วง stage ที่3เนี่ย แรงมาก ช่วงก่อนเที่ยงไปจนถึงบ่ายๆเนี่ยแดดค่อนข้างแรงนะครับ อันนี้น่าจะเอาอยู่ แล้วก็ผ้าบัฟนี่มี2ผืนของอาจารย์อู มีต้องให้ได้ต้องพอ ยังไม่เลิกนะเว้ย just run ของอาจารย์อู อันนี้อุปกรณ์ กันแดดกันความร้อนของผมนะครับ สำหรับ การวิ่ง 100K ที่เขาใหญ่ เรื่องของอาหารพลังงานสำรองในเครื่องดื่มเกลือแร่ปกติเราก็จะคุ้นชินยี่ห้อนี้ครับ Pocari Sweat ซึ่งในงานเขาใหญ่ร้อยเนี่ยเขาจัดเตรียมไว้ให้ทุกจุดเลยอันนี้ก็เป็นโชคดีของเราไปนะครับ Pocari Sweat มีทุกจุดเลยครับ สบายละ อันนี้เราก็ไม่ต้องเตรียมไปเอง ปกติเราบางครั้งก็ต้องเตรียมไปเองนะ Pocari Sweat เนี่ยนะครับ แล้วก็มี Diver Energy Gel นี่ก็เป็นแบบเยลลี่ มีแบบไซรัปเป็นน้ำเลยนะครับ เนสกาแฟกระป๋อง <laughs> เอาไว้กระตุ้น ตอนที่เราแบบว่าต้องตื่นแต่เช้านะตี 3ออกสตาร์ท แล้วก็อุปกรณ์ปฐมพยาบาลส่วนตัว ไอ Kinesio tape strap นะครับ ไอตัว เทปพันนะครับ ลดการเสียดสีในบางจุด เผื่อแมลงสัตว์กัดต่อย ตรงนี้กรรไกรเล็กเอาไว้ตัดไอตัวเทปตัวนี้นะครับสเปรย์นะครับ น้ำมัน ยาสเปรย์ฉีดพ่นป้องกันอาการ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้ออักเสบตะคริวขึ้นอะไรเงี้ยใช้ได้ดีเลยอันนี้ Energy ส่วนตัวผมใช้เป็นประจำ แล้วก็ เย็นสบายกลิ่นก็แบบว่าเป็นสมุนไพร นะครับ สมุนไพรจีน อันนี้ดีของอาจารย์ปัง แล้วก็ Tensoplast เอาไว้ ในกรณีที่แบบว่าถลอกเป็นแผลหรืออะไรอย่างนี้ ที่สำคัญเลยอันเนี้ย เอาไว้ใช้ บางครั้งนะมีปัญหาเสื้อกับหัวนมเราชอบทะเลาะกัน ก็ต้องใช้อันนี้แปะไว้ที่หัวนม อันนี้จริงๆนะ อันนี้พูดจริง ๆ เลย สมัยไม่เคยเป็นมาก่อนเลย มาเป็นช่วงหลังๆพอวิ่งวิ่งไปนานๆเข้าแล้วปรากฏว่า เสื้อกับหัวนมเราไม่สามัคคีกันเสียดสีกันแล้วเรารู้สึกเจ็บหัวนมทรมานวิ่งไม่ได้ จริงๆ เสียสุขภาพจิตมาก ต้องใช้นี้แปะ แปะหัวนมไว้ อันนี้ Two Tom Sport Shield อันนี้ผมสั่งซื้อมาจาก Lazada ตัวนี้ช่วย ทานะครับ เป็นเหมือนกับ เจลที่ช่วยป้องกันการเสียดสีอ่ะ เป็นเหมือนสารหล่อลื่น ป้องกันการเสียดสีเนี่ยทาไว้ตรงบริเวณที่แบบว่าเสื้อกางเกงจะบาดจะเสียดสีขาจะเบียดกันอะไรประมาณอย่างนี้ เราทากันไว้ก่อนเลยยิ่งอากาศแบบร้อนๆแดดออกเหงื่อไหลเยอะเนี่ยมันเสียดสีแน่นอน เราทาเนี้ยไว้ก่อนเลยเนี่ย เตรียมไว้ อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของอาหารพลังงาน แล้วก็เรื่องของการปฐมพยาบาลพื้นฐานสเปรย์ฉีดปวดเมื่อยกัน ไอ ตัวเจลป้องกันการเสียดสี ก็ประมาณนี้ นาฬิกาที่ผมใช้เป็นประจำในการวิ่ง ultra ถนนและ ultra trail ก็จะหลักๆก็จะใช้อยู่ 2 เรือนนี้ครับ เป็น Garmin Fenix 5 นะครับ แล้วก็มี Suunto 9 ก็คือซ้าย Garmin ขวา Suunto กันพลาด พอถ้าในกรณีที่วิ่งไม่เกิน 14 ชั่วโมง Fenix 5 เอาอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่เกิน 14 ชั่วโมงขึ้นไปเมื่อไหร่บางทีFenix แบตไปไม่ถึง แบตได้ประมาณ 14-15 ชั่วโมง นะครับของตัว Suunto นี่ก็จะได้โหมดธรรมดานี่ก็จะได้ประมาณ 20 ชั่วโมง กันพลาดเราก็ ซ้าย Garmin 5 ขวา Suunto 9 เนี่ยนะก็ทำอย่างนี้มาหลายๆสนามและในขณะเดียวกันเราก็เตรียมไอ้ตัว power bank เอาไปสำรองด้วยเอาไปเสียบชาร์จขณะที่วิ่ง อันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมเตรียมไป อุปกรณ์ในการ Recovery หลังจากที่เราวิ่งเสร็จนี่ครับ ถุงแช่เท้า แช่เท้าก็คือว่าถุงเนี้ย เป็นถุงที่เอาไว้ใส่น้ำแข็งแล้วก็แช่เท้าเราลงไปได้เลยหลังจากที่เราวิ่งเสร็จของ Six Pack เขานะครับก็คือกันน้ำเข้ากันน้ำออกได้แล้วก็ ช่วยเอาน้ำแข็งเนี่ยใส่ลงไปได้เลยแช่เท้าได้เลยเก็บอุณหภูมิได้ดี จริงๆเราจะแช่เบียร์แช่อะไรก็ได้นะไอ้ถุงเนี้ยนะ work มากดีมากคือถ้าเรายังไม่ได้ใช้แช่เท้าตอนที่ถุงแห้งๆแล้วใส่ของใส่แล้วจุกจิกจุกจิกเอาไปก็ได้เดินทางใช้เดินทางก็ได้อันนี้ดีแล้วสิ่งที่เตรียมไปเพิ่มเติมเสื่อโยคะ Back Mat Pro ของ มันดุกะ อันนี้ คือเป็นเสื่อที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันตอนที่ฝึกโยคะในแต่ละวันอยู่แล้วนะครับใช้ ทำท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยประยุกต์นำท่าโยคะมาช่วยเนี่ยหลังจากที่ผมวิ่งเสร็จอะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้อันนี้เป็นประจำก็จะนำไปใช้ด้วย นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากที่วิ่งเสร็จเนี่ย เช้าตรู่วันอาทิตย์เนี่ย 7 โมงนะครับจะมีกิจกรรมยืดเหยียดกล้ามเนื้อโดยคุณครูจิมมี่อันนี้พลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับสายวิ่งทุกๆท่านก็คือในงานเนี้ยเขาใหญ่ร้อยเนี่ยก็คือผมได้รับเกียรติ มากๆเลยในการไปร่วมกิจกรรมก็คือว่าไปนำยืดเหยียดกล้ามเนื้อให้กับเพื่อนๆนักวิ่งสายอัลต้าไม่ควรพลาดไม่ควรพลาดและอุปกรณ์เสริมอีกอันนึงก็คือ สายช่วยในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อสายเชือก strap ช่วยในการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ J-Stretch ของ Six Pack อันนี้นะครับก็เป็นอุปกรณ์เสริมอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยคนที่แบบว่ากล้ามเนื้อตึงตัวมากๆอาจจะต้องใช้มือจับปลายเท้าไม่ถึงเอื้อมจับไม่ถึงอาจจะต้องใช้เชือกใช้สายตัวนี้มาช่วยก็เป็นอุปกรณ์ ชุดสำคัญชุดส่งท้ายที่ผมจะต้องเตรียมไปด้วย ในงานเขาใหญ่ร้อยครั้งนี้ คือ การปรับสมดุลให้กับ กล้ามเนื้อของเราเนี่ยการลดความตึงเครียดการยืดเหยียดกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากที่เพื่อนๆนักวิ่งเนี่ยก็คือว่าไม่ควรจะมองข้าม นะครับมันจะช่วยยืดอายุการใช้งานให้กับร่างกายของเราช่วยป้องกันการบาดเจ็บนะครับช่วยทำให้เราเนี่ย สามารถใช้ร่างกายในการวิ่งอย่างมีความสุขไปได้อีกยาวนานนะครับเป็นส่วนหนึ่ง นะครับในการผ่อนคลายความตึงเครียดของกล้ามเนื้อหลังจากที่เราใช้งานกล้ามเนื้อมาหนักๆในการวิ่งระยะทางไกลๆแนะนำนะ น่าจะ มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะครับ ถามว่าโอ้โห ของเยอะแยะมากมายมหาศาลขนาดนี้ แล้วบรรทุกใส่อะไรไปหมดก็คือ ถ้าไม่ใช้กระเป๋าเดินทางก็นี่ เราก็จะมีตัวช่วยก็คือเป็นนี่ครับ Big Bag ของทาง Six Pack เป็นถุงขนาดใหญ่ พูดง่ายๆเนี่ย ผมเข้าไปนั่งในเนี้ย ได้เลย ทั้งตัวเนี่ยเข้าไปนั่งอยู่ในนี้ได้เลยสบายๆ เป็นถุงขนาดยักษ์ใหญ่พิเศษนี่เอาไว้ขนของไปพวกเนี่ยงานวิ่งอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะที่ทาง Six Pack เขาจัดทำขึ้นมาโดยพิเศษ เนี่ยผมก็เพิ่งจะสั่งมาจากทาง Six Pack แล้วอันนี้เป็นกระเป๋าใบย่อมลงมาหน่อย ก็คือผมก็จะใส่ไอ้พวกสัมภาระต่างๆ ที่จะเอาไปฝากไว้ที่จุด drop bag นะครับ จุด bag drop ที่เอากระเป๋าเราไปฝากเขาไว้เนี่ย ก็คือใส่พวกรองเท้าใส่พวกอะไร อาหารพลังงานสำรองต่างๆ ที่เราจะต้องเข้าไปที่ Center Station ตอน service ก็จะมีกระเป๋าใบนี้ ที่จะใส่ของไปฝาก ส่วนใบนี้ใบใหญ่ก็จะใส่สัมภาระทั้งหมดที่เราจำเป็นจะต้อง ขนบรรทุกไปเดินทางออกจากบ้านเราเพื่อไปเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ที่เขาใหญ่ นี่ สองใบนี้ เอาอยู่ นี่เชื่อเหอะ หมดเหลือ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 เลย และทั้งหมดนี้ก็เป็น สิ่งของสัมภาระต่างๆ ที่มันมีความจำเป็นที่ผมเตรียมไปใช้ในงานเขาใหญ่ร้อย นะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจฝากส่งแรงเชียร์แรงใจมาให้ผมบ้างแล้วกันนะครับ ทุกๆท่านที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ของผมนะครับ แล้วถ้าใครไปวิ่งในงานเขาใหญ่เจอกันก็อย่าลืมทักทายกันนะ แล้วก็ เช้าวันอาทิตย์หลังจากที่วิ่งเสร็จก็มาร่วมกิจกรรมยืดเหยียดกล้ามเนื้อด้วยกันครับ น่าจะได้อะไรดีๆกลับไป ที่มันเป็นประโยชน์เราสามารถนำไปปรับใช้ได้ ฝากช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอครั้งต่อๆไปของผมด้วย คราวหน้าก็น่าจะเป็นเรื่องของบรรยากาศจากงานวิ่งเขาใหญ่ร้อยนี่แหละ ซึ่งผมจะนำกล้อง GoPro ติดไปด้วย ขอบคุณครับทุกๆท่านสำหรับการติดตามพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ